ก่อนอื่นต้องต้องยินดีกับทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกที่ได้เจอกัน แล้วก็ทางรายการของเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้เป็นตัวกลางในการที่ครอบครัวเขาได้มีโอกาสได้เจอกัน จริง ๆ แล้วมีเด็ก ๆ อีกหลายคนมากนะคะที่ไม่เคยเจอหน้าพ่อเลย เจอหน้าแม่เลย ถ้ารายการเราสามารถช่วยให้พวกเขาได้เจอกันได้ ยินดีมากๆเลยนะคะ
เรื่องราวของคุณพ่อเพชรกับน้องเอเนี่ยมันเหมือนนิยายนะแต่มันไม่ใช่นิยายมันเป็นเรื่องจริง ซึ่งมันอาจจะมีหลายคู่มากกว่านี้ก็ได้ในในวิถีชีวิตของคนไทยเรา แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็รายการไมค์ทองคำโดยสะพานเสียงเพลงลูกทุ่งเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการดึงสองพ่อลูกนี้ให้หากันเจอ มันจึงเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ในความรู้สึกของเรา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการไมค์ทองคำ
รายการไมค์ทองคำอย่างที่บอกไม่ใช่เวทีขันแข่งอย่างเดียว เป็นเวทีที่แบ่งวัฒนธรรม และเป็นเวทีที่เอื้อเฟื้อเมตตาปราณีด้วยความรู้สึกของแต่ละคน ผมชื่นใจนะเมื่อกี้พอนั่งดูก็ก็น้ำตาจะไหลอดนึกถึงตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าเพราะตัวเองก็ไม่เคยเจอพ่ออย่างที่บอกฮะพอเจอก็อยากจะไออุ่นของอ้อมกอดพ่อนี่เป็นอย่างไร อย่างคู่เมื่อกี้เราเรามันตื้นตันฮะทุกคนมันมีความรู้สึกเดียวกันหมดฮะขอบคุณทาง Workpoint ด้วยนะครับที่ทำรายการแบบนี้ขึ้นมา พวกเราก็เป็นเป็นเฟืองหนึ่งเฟืองที่ขับเคลื่อนให้ให้ระบบของไมค์ทองคำนั้นมันเดินไปให้เป็นรายการมหาชนเป็นรายการของคนไทยทุกชนชั้นจริงๆครับ